นิทานสืบสวนสอบสวน ความลับของกุญแจทองคำในเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งห้องสมุดโบราณอายุ 100 ปีถูกปิดตายหลังเกิดเหตุฆาตกรรมเจ้าของห้องสมุดอย่างลึกลับ นักสืบหนุ่มนาม เร ถูกเรียกตัวมาสืบสวนเขาพบรอยเลือดแห้งใกล้ตู้หนังสือเก่า และกุญแจทองคำลวดลายประหลาดซุกอยู่ใต้พรม แต่ไม่มีใครรู้ว่ากุญแจนี้ใช้เปิดอะไร เรสืบรู้ว่ากุญแจทองคือส่วนหนึ่งของขุมทรัพย์ลับที่เล่าขานในเมือง เขาสอบปากคำผู้เกี่ยวข้อง 1. ลินลี่ลูกสาวเจ้าของห้องสมุดที่มักพูดถึงมรดกครอบครัว 2. นายแพทย์โทมัสเพื่อนเก่าผู้สนใจประวัติศาสตร์เมือง 3. ยามเฒ่าปาร์คคนดูแลห้องสมุดผู้มีพฤติกรรมลักลอบเข้ามาตอนกลางคืน ระหว่างสืบสวนกระแสลมปริศนาพัดไฟดับในห้องสมุด แล้วมีคนแอบส่งจดหมายขู่ หยุดสอบสวนไม่เช่นนั้นเจ้าจะเป็นคนต่อไป เรใช้กุญแจทองเปิดทางลับใต้ห้องสมุดเจอ เขาพบห้องเก็บเอกสารลับที่มีแผนที่เมืองเก่าเขียนด้วยรหัสลับ ขณะถอดรหัสเขาตะโกนขึ้นว่า ฉันรู้แล้ว ฆาตกรต้องการซ่อนเรื่องนี้ แต่ทันใดนั้นประตูทางหนีถล่มลงมามีคนพยายามขังเขาไว้ เรรอดจากห้องใต้ดินและเรียกประชุมทุกคน เปิดเผยว่าฆาตกรคือนายแพทย์โทมัสผู้ต้องการขโมยแผนที่นำไปขายแต่ถูกเจ้าของห้องสมุดจับได้ ส่วนกุญแจทองคือส่วนสุดท้ายของแผนที่ ที่ชี้จุดซ่อนสมบัติจริงซึ่งคือ ห้องเก็บจดหมายเหตุของเมืองไม่ใช่ทองคำ ทุกคนพยักหน้ายกเว้นยามเฒ่าปาร์คที่ยิ้มเยือก แท้จริงเขาเป็นอดีตนักประวัติศาสตร์ที่แอบช่วยเรตั้งแต่ต้น เรื่องราวจบลงด้วยการตามหาสมบัติที่แท้จริง บางครั้งสมบัติล้ำค่าที่สุดคือ ความจริงที่ไม่เคยถูกบิดเบือน เรเดินจากไปพร้อมกุญแจทองที่เขาวางไว้บนหลุมศพเจ้าของห้องสมุด ใต้แสงจันทร์ที่ค่อยๆลับเมฆ